สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ะ
ชิน
เชิญ
สั้น Channel
Channel ทุกๆคนนะครับ ผมเคยได้ยินว่าพวกอุปกรณ์กีฬาพวกเนี้ยกินได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ลูกบอลลูกบาสลูกเทนนิส
ลูกครับลูกกอล์ฟนะครับ กินได้นะครับ ผมเคยเห็นเขาแบบจับขึ้นมากินเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมากินให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ เราก็จะมากินลูกบอลของจริงจากที่บ้านผมเลยนะครับ มาดูกันว่ารสชาติ
มันจะเป็นยังไง
และเราจะกินเข้าไหมครับ ทุกคนดูหนามากเลยนะครับ แค่ทุบยังแบบไม่เป็นอะไรเลยนะครับ
โอ้
เราจะใช้ฟันนะครับ ว้า
ไม่ใช่นะคะ วันนี้นะคะเราไม่ได้จะมากินลูกบอลของจริงนะคะ เราจะมากิน
ลูกบาส
เราจะมากิน
เย้
เยลลี่กีฬาค่ะ
นะครับเราเตรียมเยลลี่กีฬามาทั้งหมดสามแบบมีลูกบาส
ลูกเทนนิสแล้วก็ลูกเบสบอล
ลูกเทนนิสแล้วก็ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาตีกันนะครับ
ตีกันตีกัน
โอ้
เราจะมากินเยลลี่นะคะทุกคน
เราก็จะมาชิมเยลลี่ลูกบาสนะคะเผื่อเพื่อนๆอยากจะไปซื้อตามก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาบอกด้วยนะคะว่ารสชาติอันไหนอร่อยที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากลูกบาสก่อนเลยนะครับ
เฮ้ย
เราจะกินลูกบาส
อ่ะมาลองชิมกันเลยค่ะ
เรามาแกะกันก่อนนะคะ
อุ้ยแกะไม่ได้นะคะทุกคน ยากเกิน
มันแกะยังไงอ่ะอ๋อนั่นแหละนั่นแหละ
นี่เขาจะมีที่เปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องใช้แรงดูครับ ตอนนี้ผมก็แกะได้แล้วนะครับสวยมากท่านผู้ชม
นะคะ โอ้ ย
ดูจากกลิ่นคล้ายๆรสโค้กนะครับใช่ไหม
โอ๊ย
แล้วมันมีรูนะครับ เหมือนแบบมีหนอนไปเจาะข้างใน
เรามาแกะกันก่อน เฮ้ยให้แกะออกได้ไงอ่ะยังไม่ นี่นะคะเราก็ได้แกะได้แล้วค่ะ จริงๆมันไม่มีลายนะคะ มันหลอกลวงเราหลอกลวงหลอกลวง
ล้อเล่น ล้อเล่นนะครับมัน
มันหลอกลวงเรานะคะ
ว้าวมันดังแกรกแกรกเลยนะคะ
อู้แต่ละคนสวยมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมา
นี่มันมันเหมือนโค้กมากเลยทุกคน
เริ่มกินกันเลยนะครับก็ภายนอกก็ดึงๆนะครับ
ดึง
แบบนุ่มๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยมา
เฮ้ยร้อนร้อนร้อน
อร่อยมากเลยนะทุกคนรสชาติเหมือนมีโค้กกับอะไรดึงๆอืม
เหมือนอะไรคะ
มันมีไส้ไหม
ไม่มีนะครับ เป็นโค้กๆนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะแบบเอาจุ่มกับโค้กไว้แล้วนะครับ ก็ มันเหมือนแบบเรากินโฟมกับโค้กรวมกันนะครับ อร่อยมากเลยท่านผู้ชม
หวานไหม
หวานนะครับหวานโค้ก
เดี๋ยวลองตาหนูบ้างนะคะ จริงๆนะคะมันเหมือนโฟมแบบนุ่มๆเหมือนโฟมที่เขาเอาไว้ล้างจานประมาณนั้นอะแล้วก็กับโค้กนะคะ
เคยกินแล้วเหรอ
เคยกินโฟมล้างจานเหรอ
ให้มันแบบมันนุ่มเท่ากันนะคะ
ต่อไปนะคะเป็นตาหนูบ้างค่ะ อืมมันจะเหมือนที่มันจะเป็นแบบเยลลี่แบบโค้กเลยนะคะ มันเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะมีความนุ่มกว่า
มันเป็นไส้
ใช่ครับ
ใช่ปะ
ก็แปลว่า ลูกเทนนิสกับลูกอะไรเนี่ย
ต้องต้องลองดูว่ารสชาติมันต่างกันไหม
ใช่อาจจะเป็นชาเขียวกับรสนม
วานิลาไม่ไม่ใช่
อุ้ยเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับต่อไปเราก็จะกินสีเขียวนะครับผมเดาน่าจะเป็นวานิเอ้ยเป็นชาเขียวนะครับ
ลองดู
โอ้ เฮ้ยเหมือนรสมะนาวเลยทุกคนกลิ่นอะ
เว้ยอันนี้กลิ่นดี
อืม
อันนี้กลิ่นหอมมากเทนนิสเทนนิสไอ้อะไรอะ
หอมมาก อาจจะแอปเปิ้ลเขียว
บาสเกตบอลนะคะเอ้ยอะไร
เทนนิส
อาจจะแอปเปิลเขียว
อ่ะ
ยังไม่ชอบกลิ่นนี้อ่ะ
เหมือนแอปเปิ้ลเขียว
บาสเกตบอล
โอ้มันไม่หอม
เดี๋ยวเรา
อุ้ยหอมหอม
มันกลิ่นแรงมากเลยทุกคนอืม
มองแรง
แต่สวยเป็นลูกที่สวยนะครับแต่ถ้าเป็นชาเขียว
อืม
เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะครับ
ไม่ชอบกลิ่นนี้เลย อืม จะขอกินคนสุดท้ายนะ
เป็นไงรสชาติหวานกว่าเค็มกว่าหรือว่าไง
เหมือนเรากินแอปเปิลเขียวกับโฟมเลยนะครับแต่โฟมมันจะแบบ
นี่นะคะเป็นตาหนูบ้างนะคะแต่หนูได้กลิ่นแล้วมันแปลกๆนะคะชิมกันเลย มันมีความเหมือนยาน้ำเด็กนะคะทุกคนสำหรับหนูส่วนตัวนะคะหนูชอบบาสมากกว่า
อ่าน้องเซน
นั้นหนูจะมาลองชิมค่ะ
อร่อยนะ
มันผักมากเกินไปไม่ชอบ มันแบบมีความผักมากค่ะ
ยาน้ำเด็กค่ะ
ตอนนี้นะคะก็มาถึงลูกสุดท้ายแล้วค่ะนั่นก็คือลูกเบสบอล
สีขาว
ลูกเบสบอลนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ
ผมเดาน่าจะเป็นรสนมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย
แต่หนูรู้ถ้ามันน่าจะต้องซ่าๆค่ะ นี่นะคะครั้งนี้จะมาชิมคนแรกบ้างค่ะเฉินชิมก่อนเยอะแล้ว นี่นะคะเป็นสีขาวแบบนุ่มนวลมากเลยนะคะ
กลิ่นเหมือนอะไรอ่ะเจ๊
ยังแกะไม่ออก
กลิ่นแบบ เหมือนแบบเออแบบ แบบไอเยลลี่วิตามินซีนะคะทุกคนทุกคนเคยกินนั่นแหละกลิ่นเหมือนมากค่ะมาชิมกันเลยค่ะ
มันแกะไม่ออก
อร่อย
อืมมันเหมือนแบบยังไงคะเหมือนอธิบายไม่ถูกกลิ่นมัน
นมไหม
ฮอกไกโดปะ
กลิ่นมันเหมือนพีพีชนิดนึง
นมนมอ๋อพีชไหม
นี่มาเดี๋ยวตามผมบ้างนะ
ทุกคนมันมีไส้ข้างในด้วย
แกะให้
อุ้ยมันมีไส้อะไรอ่ะพีชเหรอ
ค่ะมันเป็นไส้ข้างใน
อืม
หรือว่าวานิลา ดีแม่นี้
รสชาติเหมือนเจ้เลยนะครับที่เจ้พูด
พยายามให้เจ๊แกะให้อยู่
แกะยากมากทุกคน
สงสัยจะอด
ว้าว
เย้
แกะเองเลย เดี๋ยวนิ้วแบน
ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาแล้วค่ะเดี๋ยวหนูจะมากินกันนะคะ
เฮ้ยมันกินไข่ขาวเลยอะลูกไข่ต้ม
นี่ผมจะมาเป่า
โอ้ นี่ทุกคนเป็นไส้อย่างนี้
ผมจะมาเป่า
อันไหนอร่อยสุดค่ะนั่นก็คือลูกบาสเกตบอล
ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะกินลูกบาสเกตบอลที่อร่อยที่สุดของเรานะครับเดี๋ยวผมก็จะมาบอกนะครับว่ารสชาติของแต่ละลูกต่างกันยังไงนะครับลูกลูกสีเขียวลูกที่เรากินไม่หมดเป็น
เป็นยังไง ของเซิน
เป็นรสชาติเหมือนแอปเปิลเขียวนะครับ รสชาติก็ไม่ค่อยอร่อยนะครับแต่สำหรับคนที่ชอบแอปเปิลเขียวก็อร่อยนะครับ
ไม่ค่อยอร่อยนะคะเป็นแบบผัก อันสีขาวนะคะจะเป็นเหมือนแบบพีช
ลูกอะไรลูกอะไร
พีชแต่ว่าข้างนอกมันไม่พีชนะ
นะครับทุกคน
ลูกเบสบอล
ลูกเบสบอลนะครับ
เออลูกเบสบอลข้างนอกมันไม่พีชนะคะมันแบบมันจืดๆอะ
มันจะเป็นพีช ครับมันจะผมรู้สึกไม่ค่อยอร่อยนะครับแต่ผมคิดว่าแอปเปิลเขียวกับพีชผมคิดว่าพีชอร่อยกว่านะครับ
แต่ว่าหนูไม่ชอบกิน
ส่วนลูกบาสนะครับผมชอบมากที่สุดเป็นโค้กนะครับ
ของอร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก ก็จะเป็นโค้กเหมือนโค้กเลยนะครับแต่แค่ไม่ซ่าเดี๋ยวเรามากินกัน
นี่นะคะ แต่นะเรามากินกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบไปแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ให้ด้วยนะคะ
เฮ้ เราไม่ได้เตรียมกันไว้
ขอตัวไปกินลูกบาสกันนะคะ
เราไม่ได้เตรียมกันไว้ว้าว